เป็นโครงการที่ประทับใจมากนะคะ เพราะปกติเราสองคนเนี่ยเที่ยวกันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าครั้งนี้ค่ะประทับใจสุดๆค่ะ เพราะว่าเรานะคะได้แบ่งปันความสุขที่เกิดจาก ที่ รายการสุริวิภานะคะกับแอร์เอเชียนะคะร่วมกันแล้วก็แบ่งปันความสุขนี้ให้น้อง เพราะว่าตอนที่เราให้น้องเห็นน้องขึ้นเครื่องครั้งแรก เรารู้สึกนึกถึงตัวเองขึ้นเครื่อง
ใช่
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เพราะว่ากว่าเราจะขึ้นเครื่องนะคะ ก็อายุปาเข้าไปเกือบ3แล้วค่ะ แต่น้องมีโอกาสที่ดีมาก
อายุ
นะคะ
7 ขวบเนาะ
อายุ7ขวบน้องที่เราได้ชื่อน้องท่อน้องวรพงศ์นะคะ
น้องท่อ
ซึ่งน่ารักมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็เราเองเนี่ยประทับใจน้องมากนะคะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ย ใสมากๆ
ใช่
จำเวลาตอนขึ้นเครื่องได้ไหมคะ
อ๋อจำได้ครับรู้สึกว่าเขาจะตื่นเต้นกับการขึ้นเครื่องครั้งแรก
แววตาค่ะ มันเป็นแววตาที่มีความสุขมาก แล้วเราก็ดีใจค่ะ ที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่แบ่งปันความสุขนี้ให้กับน้องๆนะคะ ดีใจไหมคะ
ดีใจครับ